เดี๋ยวคนเจ็บไปก่อนนะ
เจ็บสองรายกำลังช่วย หน้ารถ
แบบธรรมดา โดยโดยธรรมดา อาหาร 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 ก็ได้เนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวให้คนออกก่อน
ใจเย็น
โอเค
เอารถออกมา
หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่ง
มามาเฮ้ย
รถออกมา
ทั้งมันทั้งมันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไฟมาส่องนี่ก่อนว่ามันติดตรงไหน
เดี๋ยวได้แล้วครับ เราจะทำการประตูไหมทางขาไม่ได้ออกส่งมาแล้วหนึ่งคนเหรอ
แม็กคอล่ารถแม็กพี่แม็กรถอยู่ไหน
ดึงดึงดึงไปไป
ไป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 อยู่รถ
เดี๋ยวนะยาย
รถพี่จอดอยู่นู้นรถพี่จอดอยู่นู้นเอารถรถพี่มาไป
เดี๋ยวนะยายแป๊บนึงเดี๋ยวผมบอกนะ
เพราะอะไรวะ
เอาคันยันมา พี่ฝากบอกหน่อยนะเรื่องน้ำมันนะฝากบอกหน่อยได้
เดี๋ยวตาไม่ล็อกล็อกบอกได้บอกบอดละบอดละ บอดละ
ล้วงไปหน้า
พี่แม็กพี่แม็กบอดละ เดี๋ยวบอดมา
ด้วย
เดี๋ยวบอดมา
โอเค เลื่อนถอยหลังมาเลื่อนถอยหลังมา
ดึงดึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่คอล่าก่อน ใส่เลยใส่เลยใส่คอล่าเลย
พี่กี้เดี๋ยวไม่ขอใส่
เดี๋ยวพี่ตีขยับใส่ใส่ใส่คอล่าก่อนคอล่าก่อน
ตาแป๊บเดียวนะครับตาแป๊บเดียว
ตาออกข้างซ้ายตา ออกซ้ายเลย ที่ข้างขวา ตาไปแล้ว
ใครสูบบุหรี่ออกไปนะคะใครสูบบุหรี่ออกไปนะคะมีน้ำมันค่ะ
ออกไกลๆครับออกจากสามเมตรครับ
คำยันอยู่ไหนอ่ะ
ออกออกออก ออก ข้างไหนครับ
แม็กแม็ก
ไหนไหนตัวคำยันมา
ออก
คำยันเดี๋ยวคำยันคำยันเข้าเลย
เดี๋ยวมีเหล็ก
ติดฝาติดฝาหน่อยเดียว
ดันมาเลยดันมาเลยดึงมาเลย ดึงมาเลย
ไหน
ดึงมาเลยไม่ต้องยกดึงมา
เปิดกำลังเครื่องหน่อย ไม่หมุนขึ้นนะ เอาเปิดแล้วเปิดแล้ว
ขันยันขวางเลย ขันยันขวางครับ
ขออะไร
ข้างใต้ใต้คอนโซลไม่มีอะไรมี
พอดีเงินอันนี้เบิดก็เลยไม่ได้
เจ็บไหมเจ็บไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บบ่
เจ็บบอกแล้วเจ็บบอกตาเด้อ
ขึ้นไป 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 เอากันนะเอาหัวตาออกได้บ่
ระวังมันดีดลงมาขาคนนะ
เดี๋ยว ตาไปตา เจ็บบอกตาเด้อ ออกได้บ่ ยันประตูนี่เป็นอย่างนี้
ยันยันทางประตูออกไป
แม็กแม็กดันประตูนี่แม็ก
ยันทางเขียนออกประตูออกไป
มันไม่มีตัวยันไง
นี่ไงยันขอบเนี่ย
ขอบเนี่ยเอาตัวต่อดิพี่ไม่มีตัวต่อ
เลื่อนบอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ใครคุมตัดทางครับ พี่มีตัวต่อไหม
เราแบบไหนล่ะ
อ่าเป็นเป็นข้อเดียวไม่มีไม่มีมีอะไรที่หนากว้างหน่อยไหม
เล็กต่อ
มีไหม
มันไม่มีเหล็กต่อ
แม็กดูเกลียว
ได้แค่นี้แหละ
แม็กดูเกลียวข้างล่าง
ไม่ออกไม่ออก
ฝ่ากับฝ่าอ่านั่นแหละครับนั่นแหละต้องการ
ดูด้านหลังดูด้านหลัง
มีตะหมอนนะ
ได้เลยได้เลยได้เลยบอกแกลง
เจ็บไหมครับเจ็บไหมเจ็บไหมโอเคไหม
ไม่หน่อยไม่หน่อย
คุณทำไงอ่ะ
พอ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 เดี๋ยวรูด
อย่าขึ้นสไปนอนบอด
แขน
ดูดูขาหยิบตรงไหนเอาลงมาได้ยังเดี๋ยวก่อนนะเนี่ย
ไปไปกลับไปแล้วกลับไปเลย เอาเอวออกไปเอาเอวออกเอาเอวออก
เรียงขาฝั่งนั้นนะพี่จ๊ะนอกเตียงหน่อย
ขาขาฝั่งนั้นเลย ทางทางนั้นลงปากขานะไปไปไป แกเจ็บสะโพกขาแกไม่ติดแล้วเจ็บสะโพก
มีเคนดิกไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใครมีเคนดิกมาไหม
ติดแล้ว
บอลนี่ได้บอล
เอาดีได้โอเค
ถอดได้บอล
สะโพกเอาไปไป
เอาเป้นะครับมีเป้เปล่ามีเป้อยู่ข้างเป้มายังเป้มาข้างนี้มาข้างนี้ เอาเป้เอาเป้มาข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้
เอาเดี๋ยวออกไปเลยออกมาครับออกมา
ได้เอ็นบอลหายไปเลยเอ็นบอลหายไป
โอเคเอาบอร์ดมาครับบอร์ดมาบอร์ดมาบอร์ดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตากันไปเอง
ระวังระวัง
เดี๋ยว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  ฟังตากันจะลุกไปเอง
ลุกได้ไหม ได้เนาะได้ถ้าได้ลุกมาได้ลุกมา
เอาฟังฟังไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าได้ลุกมาถ้าได้
ใจเย็นแกไปได้แกไปได้ เอาโอเคโอเคเอาตายื่นขาไปหาเขา
ขยับขาได้ไหม
เก็บเก็บเก็บสะโพกเก็บสะโพกเก็บสะโพก
เฮ้ยพี่ใส่เคนิกก่อนดีกว่าไหม มีเคนิกมาไหม โอเคมาขยับได้นะ
ยกยกยกไหล่นิดนึงยกไหล่นิดนึงยกไปนิดนึงยกไปนิดนึงเออโอเคนั่นแหละนั่นแหละ
พี่ช่วย
ช่วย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 โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กออกแม็กออก
ดึงเกงดึงเกง
ดันต่อเดินหน้าดันต่อเดินหน้า ดันต่อเดินหน้าไป ไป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 
นอนลงไป ปล่อยปล่อยโอเคปล่อยโอเค ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือโอเคโอเค วางลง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 
สะโพกเนี่ย พอพลิกตะแคงลงบอดแล้วสลับบอด
สลับบอดสลับบอดตะแคงลงบอด
ตะแคงลงบอดตะแคงลงครับห่างครับห่างครับห่างหน่อยห่างหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แก
ขยับขยับขยับ
อย่าขยับขยับ
ค่อยๆขยับใจเย็นครับอย่าขยับเขาไม่ขยับนะครับ
ทางนี้สะโพกเลย
สะโพกเจ็บสะโพก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม็ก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 กูชีพมาเลยกูชีพมาเลยครับ
แม็กแม็กเอาแม็กเอาบอดบอดเอาบอดอีกอันนึงบอดอีกอันนึงเอาบอดมาเปลี่ยนเลย เอาบอดอีกอันนึงบอดอีกอันนึง
ต้องขยับหัว
วางไว้ที่ขา
ใครแม็กคอที่ไหน
บอดพี่นนท์น่ะแม็ก
คุณลุงไม่ต้องรีบขยับคอนะ
เอาหนึ่ง แค่ขาซ้ายเยอะได้ไหม
เจ้าของบอดครับ
ขาซ้ายอย่าไปเลยอย่าไปเลยขาซ้ายอย่าไป ขาขาขวาตั้งไว้ขาขวาตั้งไว้ตั้งเลยตั้งเลยเออ
ตั้งไว้ครับ
ตั้งไว้ตั้งลงตั้งลง เออโอเคตั้งลง
รักสายเบล
ตัดหน่อยตัดหน่อย
ยืดออกแจ๊คยืดสายเบล
เดี๋ยวสบายใจเลยพี่แล้ว บอกน้ำตำรวจแล้ว เราแจ้งให้ญาติแล้ว แจ้งให้ญาติแล้ว บอแมนแจ้งตำรวจไปแล้ว
เน้นไปเน้นไปเน้นไป
แต่ว่าลูกแต่ว่าหลานสาวลงไปแล้วเด้อ หลานสาวไม่ต้องห่วงเด้อ หลานสาวต้องไปโรงพยาบาลแล้ว แล้วไม่ต้องห่วงใจสบายสบาย
โอเค ให้ให้ให้แกเหยียบ ให้แกลงกับบอด ให้เหยียบบอดเหยียบบอดลองดูลองดู ขาลงไปลงเหยียบบอด
มีคนมีมีคนนั่งอยู่หลัง ก็มีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงไปแล้วไปแล้วไปรอบแรกแล้วเด็กผู้หญิงอ่ะ ไปโรงพยาบาลรอบแรกแล้ว
แล้ว ไม่มีแดงไม่ดำขาอยู่นะ
เพราะว่ามันได้
ไม่งั้นเนี่ยเขาจะเหยียบไม่ได้
เดี๋ยวเขาจะไปผ่าการต่อบนรถ
เอาเดี๋ยวทำต่อบนรถดีกว่า เออเออจับไปงี้เลยจับประคองนะเอาบอกสองคนเอาบอกให้เราลุก
เอาบอกยกขึ้นยกขึ้น
เออ
ครับ
ไป เอามา ใส่น้ำเกลือใส่น้ำเกลือ ตัวพยาบาลจับเนาะ โอเคพยาบาลจับไป
ไปขึ้นบนแล้ว
เย็นครับข้างบนขึ้นมาคนนึงครับ เย็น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  โอ้ยแกล็อกไว้นั่นแหละ
ไปเป็นหมอที่โน่นพัทยา
พัทยา
ผู้บาดเจ็บแตงโมวังสะพุงสองบริษัทดำเนินการเปลี่ยน ห้าสองแปด ผู้บาดเจ็บไปไปออกมาจากรถ วังสะพุง น้องแค่ที่จากสว่างคีรีเปรม น้องแค่ที่ยี่สิบสามโลตัสสว่างคีรียี่สิบศูนย์ห้า คิวห้าสิบศูนย์เก้า คิวห้าสิบศูนย์เก้าสิบ
เดี๋ยวให้ไปตัดต่อ
ยี่สิบสามป่าไม้
ทุกอย่างเลย
เข้าไปอย่างนี้ประเมินสถานการณ์คนแรกเลยแหม ชัดเจน
แล้วที่เป็นรถใหม่กับรถเก่าด้วย
สักครู่สักครู่พักอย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 ู่ ทำไมวะไม่วะไม่ โอ้ต้องรถ
ก่อน
สามแสนครับ
ลืมเอาแบตมาวะ มันแบตอยู่หน้ารถ
มดมดถ่ายคลิปให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ไปเอามาแบตก่อน
อยู่หน้ารถอะเปิดออกมาเลยเห็นเลย
เห็นหุงอยู่พ่อ เดี๋ยวอ่อนนึง
เห็นปะ
คืออ่อนอ่อนนึงเหรอ
ต้องเป็นวะแบบนี้นะ
ว่าหยิบมาออกออกมาแล้วมือนี้คลิปผิดที่ค่าจดงานอยู่นี่ วังสะพุงเอียง สะพุงกินวังสะพุง หลบเอาเข้ามา
ได้ยินแค่เดียวนึกก็ แต่จะค่อยน้ำ
เออได้ยินแค่เดียวละ
ตัวรับคือดีวะ
รับอยู่ถึงเฮียนน่ะได้เรียนขึ้นถึงเฮียนเอานะ
อ่า โอ้โห
สี่แยกหน้าวังเปลี่ยนไปเส้นว่า
เห็นปะ
แปด ห้าสองแปดก็ไม่แจ้งว่าสี่วสามสิบห้าภายในเขต สว่างยี่สิบ หนึ่งศูนย์
เอาหมดดิ
โอ้มีคลิปติดสดกันได้ปะ
รถไถไปไหนวะ
รถไถเอาไปแล้วครับเอาไปโรงพักครับ
ไปโรงพักแล้วบอก
ครับ
เยอะไปตั้ง พวงอะไรหันมาแล้วพวงอะไรหันละ อ๋อ
เหตุเหตุประมาณกี่โมง พอทราบไหม
ประมาณ ทุ่ม
ทุ่ม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพอดีได้รับแจ้งก็ออกมาเลยยังไม่ได้ดูเวลา ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ
ทุ่มครึ่ง อันนี้ถนนภูมิวิถีไหม
ครับถนนภูมิ
ภูมิวิถีเนาะ
ถนนศรีสงครามครับ
ศรีสงครามเหรอ
ครับศรีสงคราม
เจ็ดแปด หกสองเก้านอกอุปกรณ์วสิบคนหนึ่งสองเจ็ดยี่สิบหนึ่งสาม
ว่างยังว่างยัง ว่างยัง ว่างยัง ยากอีก ว่างมาตั้ง
สะโพง วังสะพุงคี
สองกิรี
วังสะพุงคีรีวังสะพุง
วสองเปลี่ยน
สองแล้ว สองคีรี กรณีวแปดศูนย์สามนี่ขอว่าเจ็ดได้เปลี่ยน ทะเบียนรถถูกต้อง ถูกต้อง สองวแปดเปลี่ยน สักครู่เปลี่ยน ดาวหกสิบหนึ่งเปลี่ยน
ไม่หยัง ฮะ
คนนั่งหลัง
จากเขารู้เกิด มีวะ ไหน
เจ๊ๆอยู่นะวะ
เพิ่นบอกมีคนนั่งหลังอยู่ครับ
เอาไอ้แม็กมีคนนั่งหลังอยู่
สี่แปดห้าถูกต้อง ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาที แจ้งลูกขายและการขายมีวแปดวยี่สิบเก้าไม่หน่อยให้วศูนย์ศูนย์ จากศูนย์วิทยุควบคุมขายวิทยุสื่อสารเพื่อกิจการสาธารณกุศลประจำจังหวัดเลย ในมหาศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างคีรีตั้งอยู่ณเลขที่ แปดสิบทับสิบสี่บ้าน เรือคีรีเจ็ดสามคีรีเจ็ดสามจากสายคีรีเขาเจ้าวันหนึ่งวันสิบหก จากคีรีเจ็ดสามแจ้งว่าสิบศูนย์หนึ่งรับฟังศูนย์สิบหกระดับห้าศูนย์ฟังห้าสิบหกระดับห้า แจ้งวสี่เข้ารวมวยี่สิบแปด เรือคีรีศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเขาเจ้าในวสิบหก จากคีรีศูนย์ศูนย์หนึ่งรับฟังศูนย์สิบหกระดับห้าศูนย์รับฟังห้าสิบหกระดับห้า แจ้งว่าสิบศูนย์หนึ่งเข้ารวมวยี่สิบแปด เรือคีรีศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามเขาเจ้าในวสิบหก เรือคีรีศูนย์ศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามเขาเจ้าในวสิบหก แจ้งศูนย์ศูนย์สามแจ้งว่าสิบศูนย์หนึ่งรับฟังศูนย์สิบหกระดับห้าศูนย์ฟังห้าสิบหกระดับห้า แจ้งว่าสี่วสามสิบห้าเจ้าหน้าที่พลขับเว้นไป เรือคีรีสี่แปดห้าสี่แปดห้าเขาเจ้าในวสิบหก ทราบ สี่แปดห้าแจ้งว่าสิบศูนย์หนึ่งรับฟังศูนย์สิบหกระดับห้าศูนย์รับฟังห้าสิบหกระดับห้า แจ้งว่าสี่วสามสิบห้า